สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ใบจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็ เป็นใบนี้เนี่ยเป็นแบบมือหนึ่งนะคะ เป็นงานของร้านตลับทองฐิติเองนะคะ ที่คินฐิติเนี่ยตั้งใจว่าทำมาแบบพร้อมส่งนะคะ เพราะจะได้เผื่อท่านไหนรีบใช้งานจะได้ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลายๆรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะมหาเสน่ห์ยันดวงเล็กเอยกระหนกข้างปลดหนี้เอยนะคะ เป็นในตลาดมือสองเนี่ยตลับเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ คินก็เลยคิดว่าถ้าเราทำมาพร้อมส่งเนี่ยเผื่อว่าลูกค้ารีบนะคะ รีบใช้งานหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ทำมาไว้เผื่อดีกว่าวางหน้าร้านด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นด้วย หรือว่านี่ใบนี้นะคะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็เป็นงานแบบหน้าโอมินิมอลมินิใจนะคะคินฐิติชอบนะคะ ความมินิมอลนะคะ ก็ดูเลยนี่นะคะ ชืบแกะลายต่างๆนะคะ ก็ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ detail ทุก detail ไปเลยนะคะ ก็ใบนี้นะคะ ก็เลี่ยมกันน้ำได้เลยนะคะ ใช้งานได้สบายๆนะคะ ก็เข้าทรงสวยนะคะ นี่ หรือบางท่านเนี่ยไม่อยากเลี่ยมกันน้ำก็ ใช้หน้าพลาสติกก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็สวยแล้ว เรามาดูลายด้านข้างกันนะคะ ลายด้านข้างเขาแกะลายเป็นนี่เลยนะคะ เป็นกระหนกแบบยาวๆ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีลายแบบทุก detail เก็บให้ครบทุก detail นะคะ สวยงามมากเวอร์ แล้วก็มีบ่าด้านบนด้วยนะคะ คินติชอบนะคะ มีบ่าแบบนี้นะคะ ดู detail ดีดีนะคะ เดี๋ยวซูมเข้าไปอีก เราต้องซูมให้เห็นชัดๆนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใหม่กริบ ก็ต้องใหม่นะคะ เพราะเป็นมือหนึ่ง <laughs> เอามาให้รีวิวก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นนะคะว่างานเป็นยังไง แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ว่าร้านเราเนี่ยมีมือหนึ่งด้วยนะ อะไรอย่างนี้ หรือจะสั่งทำก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นลายกระหนกยาวๆแบบนี้เช่นกันนะคะ สวยงาม สวยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหน้าโอเช่นกันเลยนะคะ แกะลายเหมือนกัน แกะลายมาตรฐานของตลับนะคะ นี่ ชูวับ มือหนึ่งก็จะดูใหม่กริบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเห็นให้มันดูมองเห็นก่อน ถ้ามือสั่นๆต้องขอโทษด้วยนะคะ ใบค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วอยากให้เห็นชัดๆ เลยพยายามหามุมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห่วงนะคะ ห่วงเขาต้องมาอยู่แล้ว เพราะว่าไม่เคยได้รับการบิดใดๆนะคะ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะคะชึบเปิดด้านใน แน่นมาก นี่ได้แล้วค่ะ เปิดนะคะ บานพับเราก็ใหม่นะคะ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ ด้านในอย่างนี้นะคะ ก็ขนาดนะคะ ก็เผื่อวัดเผื่อไว้ใส่รุ่นอื่นด้วยนะคะ ความกว้างนะคะ หนูจะเอาเป็นความกว้างแบบตรงฐานตรงนี้เลยนะ ที่กว้างสุดๆตรงของตลับนะคะ ก็จะอยู่ด้านในจะอยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะ 2.1 เซนนะคะ ส่วนความสูงด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 2.5 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ความกว้างที่หน้าจอนะคะ กึบกึบนะคะ ความจริงที่เปิดเนี่ยเพื่อจะโชว์ว่าตลับมือหนึ่งร้านเรากึบนะคะ เสียงปิด แล้วก็ความกว้างที่หน้าจอนะคะ <laughs> ก็ความกว้างที่หน้าจอจะอยู่ที่ 1.9 เซนนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็อยู่ที่ 2.1 2.15 เซนนะคะ ก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 10.52 กรัมนะคะ ก็ไม่หนักมากนะคะ สบายๆเลยนะคะ ก็เป็นงานมือหนึ่งนะคะ ใส่ปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะ หรือว่าปิดตารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็สวยงาม สวยงามเลยนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในร้านตลับทองฐิตินะคะ ก็เรียกว่าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งเนี่ย ทักไลน์ @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ ก็คือบอกเลยว่านอกจากว่าอยากทำแบบยกซุ้มก็ได้แบบปิดหลังก็ได้นะคะ สั่งทำได้หมดเลยนะคะ ก็หรืออยากมาลองที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ